สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมธรรมรัตน์และบริษัทไทแทนเครนอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการ 10 เหตุผลที่คุณควรเลือกซื้อรอกสลิงไฟฟ้าสตรีท EP ที่ 3 สำหรับ EP ที่ 3 นี้ ผมก็ได้นำเนื้อหา 10 เหตุผลที่คุณควรเลือกซื้อรอกสลิงไฟฟ้าสตรีทมานำเสนอท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคย และสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมก็จะมานำเสนอข้อดีของชุดอุปกรณ์ Torque Arm Reaction Roller และชุดเกียร์มอเตอร์สำหรับขับเคลื่อนรอกสลิงไฟฟ้าแบบคานเดี่ยวเกาะแขวนใต้คานวิ่งตามแนวขวาง รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญไปรับชมกันเลยครับ การออกแบบรอก Low Headroom นั้นเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดสำหรับรอกสลิงไฟฟ้าที่ใช้กับเครนคานเดี่ยว ที่ต้องการยกชุดดรัมม้วนสลิงของรอกไฟฟ้าขึ้นไปอยู่ในระดับเดียวกับคานเครน เพื่อทำให้ตะขอรอกมีระยะยกสูงขึ้นให้มากที่สุด ซึ่งการออกแบบรอกดังกล่าว ส่วนใหญ่รอกยี่ห้ออื่นๆ จะต้องใช้ก้อนเหล็กที่มีน้ำหนักถ่วงสมดุลในฝั่งด้านตรงข้ามชุดดรัมม้วนสลิง เพื่อให้รอกสามารถเกาะวิ่งบนคานเครนได้ ด้วยการออกแบบรอกในลักษณะเก่าแบบนี้ จะทำให้ตัวรอกมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น 50 ถึง 200 กิโลกรัมขึ้นอยู่กับขนาดของตัวรอกแต่ละรุ่น แต่บริษัทรอกสลิงไฟฟ้าสตรีทได้คิดค้นนวัตกรรมใหม่ล่าสุด ด้วยการใช้อุปกรณ์ Torque Arm Reaction Roller ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ออกแบบมาเฉพาะ มีลักษณะเป็นแขนสปริง ยึดติดกับลูกล้อเหล็ก เพื่อให้แขนสปริงนี้มีปฏิกิริยาแรงต้านการยกตัวขึ้น ที่เกิดจากแรงกดของน้ำหนักด้านชุดดรัมม้วนสลิงของรอก ที่อยู่ในฝั่งตรงข้ามกันของคานเครน จึงช่วยให้ตัวรอกมีความสมดุลทั้งตัว โดยไม่ต้องใช้ก้อนเหล็กถ่วงน้ำหนัก ซึ่งจะทำให้รอกไฟฟ้าสตรีทแบบ Modern Low Headroom นอกจากจะมีความเป็นประโยชน์ในการช่วยให้เพิ่มพื้นที่ในการใช้งานยกใต้คานได้มากขึ้นกว่า 1 เมตรแล้ว ตัวรอกยังออกแบบมาด้วยการใช้อุปกรณ์ Torque Arm Reaction Roller ทำให้รอกไฟฟ้าแบบ Low Headroom ยี่ห้อ Street ที่ผลิตและนำเข้าทั้งตัว 100% จากประเทศอังกฤษ มีน้ำหนักเบากว่ารอกยี่ห้ออื่นๆ มากกว่า 50-200 กิโลกรัม ช่วยลดภาระการรับน้ำหนักของตัวรอก ให้กับโครงสร้างเครนได้อย่างดีมากที่สุด เพื่อให้วงล้อขับหมุนขับเคลื่อนชุดรอกไฟฟ้าตามแนวขวางที่มีลักษณะเกาะแขวนไปกับคานเครน การส่งกำลังในส่วนนี้จึงมีการออกแบบพิเศษให้เพลาเกียร์สวมเข้าไปในแกนกลางของชุดล้อขับ เพื่อทำให้ชุดล้อส่งกำลังขับเคลื่อนจากเพลาเกียร์ไปยังวงล้อขับ หมุนขับเคลื่อนตัวเป็นชิ้นเดียวกัน ซึ่งจะเป็นการขับเคลื่อนแบบ Direct Drive โดยสมบูรณ์ ข้อดีของการขับเคลื่อนแบบ Direct Drive คือจะไม่มีการเสียดสีที่เกิดขึ้นจากการสัมผัสกันของฟันเฟืองที่ภายนอก ซึ่งเป็นการส่งกำลังขับระหว่างฟันเฟืองที่ริมขอบล้อ กับฟันเฟืองที่ยื่นออกมาจากปลายเพลาเกียร์มอเตอร์ ส่วนมากผู้ผลิตรอกไฟฟ้าในแบบเก่าๆ จะไม่ได้ออกแบบล้อขับเคลื่อนของรอกไฟฟ้าให้เป็นในแบบ Direct Drive แต่จะใช้กระบวนเฟืองที่มีจำนวนหลายชิ้น เพื่อส่งกำลังขับไปยังวงล้อ โดยการหล่อลื่นฟันเฟืองใช้จาระบีในการหล่อลื่นที่ผิวสัมผัส ในลักษณะนี้ความร้อนที่เกิดจากการเสียดสี รวมถึงการสึกหรอของฟันเฟือง จะเกิดการสึกหรอรวดเร็วมากกว่าในแบบเกียร์ปิด Enclosed Gear กล่าวคือ ฟันเฟืองเกียร์มอเตอร์จะแช่อยู่ในอ่างน้ำมันตลอดเวลา การหล่อลื่นที่เกิดขึ้นจากผิวน้ำมันทำได้อย่างทั่วถึงในทุกส่วนของฟันเฟืองได้ดีกว่า เพราะระบบรอกเก่าที่มีช่องว่างระหว่างฟันเฟืองมากทำให้เกิดอาการเสียงดัง แต่ระบบขับเคลื่อนแบบ Direct Drive ล้อของรอกจะหมุนขับเคลื่อนออกตัวได้อย่างแข็งแรงและนุ่มนวล เพราะใช้ระบบควบคุมปรับความเร็วในการขับเคลื่อนให้วงล้อออกตัวและหยุดตัวด้วยระบบอินเวอร์เตอร์คุณภาพสูง ช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้อย่างมาก และยังช่วยลดการสึกหรอจากการเสียดสีระหว่างผิวเหล็กของวงล้อ กับผิวเหล็กของคานเครนในขณะวงล้อหมุนออกตัวได้อย่างมากอีกด้วยครับ ดังนั้นการขับเคลื่อนแบบ Direct Drive ของรอกไฟฟ้าสตรีทจึงแทบไม่มีการสึกหรอ เพราะไม่ได้ใช้ระบบของฟันเฟืองขับเคลื่อนที่ริมขอบวงล้อเหมือนรอกทั่วไป และการขับเคลื่อนของชุดเกียร์มอเตอร์กับล้อขับแบบ Direct Drive ของรอกไฟฟ้าสตรีทยังสามารถขับเคลื่อนตัวกับล้อรอกได้อย่างกระชับแน่นและแม่นยำ ซึ่งจะไม่มีเสียงก๊อกแก๊ก เสียงดังเวลาออกตัวและหยุดตัว เหมือนกับระบบใช้ฟันเฟืองในแบบเก่า ดังที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้น ระบบชุดขับเคลื่อนตามแนวขวางของรอกไฟฟ้าสตรีทมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่ารอกสลิงไฟฟ้ายี่ห้ออื่นๆ และยังช่วยให้ลูกค้าประหยัดลดค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น จากการซ่อมบำรุงในระยะยาวได้อย่างมากครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 3 ถ้าหากท่านผู้ชมทุกท่านมีข้อสงสัยหรือสนใจรอกไฟฟ้าสตรีทก็สามารถติดต่อได้ในช่องทางที่ขึ้นอยู่บนด้านหน้าจอนี้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ผมธรรมรัตน์ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ